เอาความรู้เทคนิคนะครับดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เป็นทรงคอมม่านะครับ ก่อนอื่นช่างไผ่ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่อนุญาตให้ช่างไผ่ได้ทำการถ่ายคลิปนะครับตอนตัดผมนะครับได้มีคอนเทนต์ดีๆนะครับมาฝากนะครับสำหรับ เอามาฝากคนที่นะครับติดตามเพจของช่างไผ่นะครับแล้วก็ได้นำเอางานไปต่อยอดนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามเพจของช่างไผ่นะครับก่อนที่ ตอนนี้ถ้าดูคลิปอยู่นะครับช่างไผ่ก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับก็คือ กดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับช่างไผ่จะไล่ตอบนะครับทุกคอมเมนต์นะครับจะพยายามไล่ตอบนะครับ อ่าอันนี้ช่างไผ่ขึ้นด้วยเบอร์สามนะครับตัดด้วยเบอร์สามจนรอบศีรษะนะครับแล้วก็มาเชื่อมด้วย เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เวลาเราตัดด้วยเบอร์สามเนี่ยแล้วก็มาเชื่อมด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับมันจะแลเงาได้สวยในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตัดขาวนะครับ มันก็จะ เป็นเงานะครับเป็นขาวนวลกลืนที่แบบไม่ได้สั้นมากนะครับคือมันมันดูแล้วมันเออมัน smooth ดีอะนะครับนะ ก็ ส่วนด้านหลังนะครับก็สะบัดนะครับสะบัดลอยๆนิดนึงนะครับเวลาสะบัดเนี่ยก็ให้ยั้งมือนะครับให้เรายั้งมือสักนิดนึงนะครับอย่ากดเข้าไปแล้วสะบัดนะครับเพราะว่าปลายของฟันรองเนี่ยมันจะอ่าจะคมนะครับ มันเวลามันกระชากเอาเส้นผมตรงท้ายทอยเนี่ยนะมันจะเจ็บนะครับถ้าเกิดว่า ช่างใหม่ๆถ้ายังไม่รู้น้ำหนักมือของตัวเองเนี่ยช่างไผ่ให้แนะนำให้ไปสะบัดตรงแขนตัวเองนะครับ ใช้ฝั่งที่ไม่ถนัดนะครับก็คือใช้ถ้าคนตัดขวาก็เอายกแขนฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ลองสะบัดที่แขนตัวเองดูนะครับเราจะรู้น้ำหนักมือของตัวเองนะครับ พอเวลาเรามาทำงานบนหัวของลูกค้าเนี่ยเราไม่รู้สึกครับแต่ลูกค้าจะรู้สึกเพราะฉะนั้นเราต้องกะน้ำหนักให้ได้นะครับว่า มันหนักหรือมันเบานะครับต่อมาช่างไผ่ก็จะมาช่วม ขออภัยครับต่อมาช่างไผ่จะมาเชื่อมด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ เก็บตีนผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เชื่อมเพราะว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์ อ่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยเอาอันที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ สั้นยาวเกินกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่างไผ่ต้องการให้มันเชื่อม ต่อกันลงมาเนี่ยสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าช่างไผ่จะใช้เบอร์หนึ่งเชื่อมกับเบอร์สามเลยได้ไหมได้ครับแต่ว่าช่างไผ่อยากจะไล่ระดับเบอร์ลงมานะครับ ไล่ระดับเบอร์ลงมา ก็คือ อ่า เผื่อเผื่อช่างใหม่ๆเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจบางจุด นะครับอาจจะยังไม่เข้าใจบางจุดแต่ว่าถ้าเราใช้ฟันรองเนี่ยไล่เบอร์ลงมาเนี่ย นะครับเบอร์สามหรือจะเป็นเบอร์สองก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์สามแล้วก็มาเบอร์ หนึ่งจุดห้า ไล่ลงมานะครับแล้วก็ไล่เบอร์หนึ่งตามเนี่ยนะครับมันจะทำให้ผมเป็นเงา แรงเงาสวยใน ในระดับหนึ่งก็คือไม่ขาวมากนะครับก็คือกันกันไว้ก่อนไม่ให้มันขาวมากนะครับถ้าลูกค้าต้องการขาวกว่านั้นเราก็ค่อยมาแก้ทีหลัง นะครับก็ต้องดูที่หน้างานด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จะทำการไถแบบนี้นะครับจนรอบศีรษะของลูกค้าแล้วก็ทำงานคู่กับแปรงไปด้วยนะครับถ้าอธิบายผิดพลาดประการใดก็ช่างไผ่ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ช่างไผ่อธิบายอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะอธิบายผิดๆถูกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนวิธีการขอบนะครับก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ เทคนิคการวาดให้จรโค้งนะครับการวางน้ำหนักมือช่างไผ่ก็เคยพูดไปในหลายๆคลิปนะครับว่าน้ำหนักมือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับส่วนวิธีการกันเนี่ยก็อย่ากันลึกนะครับถ้าไม่จำเป็นอย่ากันลึกนะเอาแค่พอสวยงามนะครับเอาแค่พอสวยงาม นะครับ ส่วนการกันขอบกันอะไรเนี่ยมันมีข้อดีก็ตรงที่ว่าเวลาเรามาลงใบมีดโกนเนี่ยมันจะทำให้เราลงใบมีดโกนได้สะดวกนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการซอยด้านบนนะครับ อันนี้ช่างไผ่ก็จะข้ามขั้นตอนไป ประมาณ สองถึงสาม ขั้นตอนนะครับก็คือตอนลงใบมีดโกนนะครับแล้วก็ ตอน เซตผมนะครับ อันนี้ช่างไผ่ก็จะดึงมาด้านข้างก่อนนะครับแล้วก็ทำการตัดหลังจากนั้นนะครับก็ดึงผมด้าน ข้างนะครับมาเชื่อมกับด้านบน การซอยลักษณะแบบนี้นะครับ คือมันทำให้ผมเรียงตัวกันลงมานะครับมันจะดูมีวอลลุ่มนะครับมันจะดูมีวอลลุ่มเวลาเราซอยผมลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมลูกค้าด้านบนไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็เลยซอยออกแค่นิดเดียวพอนะครับ เราจะต้องดูเนื้อผมของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าต้องการสั้นยาวประมาณไหนนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าจะดูให้สองฝั่งมันเท่ากันนะครับ ให้เอาตรงหางตาเป็นเป็นเกณฑ์ก็ได้หรือว่า ลูกค้าต้องการความสั้นยาวประมาณขนาดไหนนะครับ ส่วนด้านบนก็เชื่อมแบบเดียวกันนะครับเอาขึ้นมาเชื่อมกับด้านบนนะครับเอาด้านข้างขึ้นมาเชื่อมกับด้านบน แล้วก็ทำการตัดแบบ point นะครับหรือจะตัดตรงก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคนะครับจะทำงานแบบไหนนะครับ ขอให้เราจบงานได้ก็คือ อ่าโอเคนะครับ ส่วนช่างมือใหม่ที่ครูบาอาจารย์ของท่านได้สอนมาอันนั้นคือถูกต้องแล้วนะครับคือถูกต้องแล้วนะครับอันนี้เป็นแค่เทคนิคเสริมนะครับให้ท่านเอาไปต่อยอดให้ท่านเอาไปพลิกแพลง ทำให้มันสวยในแบบของตัวเองนะครับเพราะว่างานตัดผมมันก็คืองานศิลปะนะครับ มันลอกลายมือกันไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะซอยนะครับสับให้ปลายผมดูผิวนิดนึงนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ช่างไผ่ก็จะจับช่อผมเฉียงเฉียงหน่อยนะครับเพื่อสร้างให้ปลายผมคือทำให้ปลายผมมันผิวนะครับพูดง่ายๆก็คือทำปลายผมให้มันดูพลิ้ว นะครับ อ่า ช่างไผ่ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับช่างมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำความรู้ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างไผ่ลาไปก่อนสวัสดีครับ